ครับสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกๆกำลังใจครับ อะไรเมย์ วันนี้ก็ เดี๋ยวโมเมจะไปไหนครับเนี่ยครับตอนนี้ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ ว่า เธอจะไปไหนครับ เป็นช้างที่สัญชาตญาณดีกับ หลายๆเรื่องหลายอย่างครับโมเมไปแล้วครับ อันนี้คือที่อยู่ของ ใครครับ ไปหาใครครับ ไปหาสุดหล่อของเราครับ ไปหาสุดหล่อ น้องบุญเหลือครับ โมเมมาเล่นกับน้องบุญเหลือ มาเล่นกับน้องบุญเหลือครับให้กำลังใจน้องบุญเหลือครับ มาเล่นกับน้อง อันนี้ก็ใครที่อยากติดตามช่องน้องก็มีแล้วนะครับช่องน้องบุญเหลือครับ กด ดูได้นะครับถ้าใครที่อยากติดตามอยากดูน้องบุญเหลือเต็มๆนะครับ ก็จะมีช่องนะครับช่องบุญเหลือพลายบุญเหลือหรืออะไรนี่ครับมีนะครับ ช่องครับ ฝากกดติดตามด้วยครับช่องน้องบุญเหลือนะครับ ตอนนี้พี่โมเมก็มาให้กำลังใจน้อง มาเล่นกับน้องครับ คนละอันนั้นเลยนะครับเพราะว่า ร้องเนี่ยร้องเอ็นดูพี่นะครับรักพี่ บุญเหลือนี่จะเล่นดินทรายดินแดงนะครับ จะเล่นดินแดง ก็เลย ดินแดงนี้จะเป็นอะไรที่ล้างยากมากครับอาบน้ำแล้วจะล้างออกยากมากครับดินแดงครับ ธรรมดาช้างก็จะผิวดำเหมือนโมเมเนี่ยครับ แต่นี่ดูบุญเหลือครับเหมือนช้างดอนเลยครับ เหมือนช้างเผือกครับไม่ใช่เหมือนช้างดอน เหมือนช้างเผือก อ้อนน้องอย่างเดียวครับตอนนี้โมเมรักน้อง รักน้อง บุญเหลือจะเขี่ยว ดินใน มันหอมเอ้ย ในขาของพี่โมเมครับเพราะว่าหอมครับ โอ้ควานยังนอนไม่ตื่นแล้วครับควานบุญเหลือ นามิคักลอย ตื่นได้แล้วเอ้ยเจ้าชาย ตื่นแล้วควานช้างอะไรขี้เกียจจังครับคือควานช้างเนี่ยน้องเนี่ย ยุ่นยุ่นยุ่น ควานบุญเหลือยังไม่ได้ตื่นเลยครับ ตื่นมาทำความสะอาดได้แล้วครับ เนาะบุญเหลือเนาะควานหนูทำไมขี้เกียจจังบุญเหลือ ขนาดคนไม่ใช่ คนละแม่นะครับเนี่ยน้องบุญเหลือแต่ดูโมเมครับเข้ามาเล่นเป็นอะไรที่แบบ เป็นช้างที่ สโลแกนของเธออย่างที่ผมบอกครับ สวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับ มาให้กำลังใจน้อง เหลือ มาเอานอนเอาหวยเอาเลขอะยังมาทันตื่นอยู่
พี่สอน โอ้ย เขาไปหาเงินกันมาได้คนละหลายร้อยหลายพัน นอน นอนก็นอนหัวค่ำตื่นก็ตื่นสวยอีกต่างหาก เมื่อคืนบ่รู้ว่าตัวไหนห้องห้องแซวซาเลยสร้างโอ้
นี่ครับควานสังเกตง่ายๆครับแต่ละคนดูครับเพิ่งตื่นก็พยายามบอกสอนครับแต่คือไม่รู้จะ แต่ละคนครับ ความรักการรักไม่เหมือนกันครับ การรักหรือการปฏิบัติหรืออะไรหลายๆเรื่องหลายอย่าง ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ยังไม่ตื่นครับควานบุญเหลือ ครับ
ผู้ใดเอาของนัดมา
ผม
จ้างเขา
ครับก็ซื้อเขาดีมั้ง
จ้างเขามาไว้ให้ว่ากันไม่เฮ็ดทำนี้เด้อ
เมื่อนั้นเขาเอามา ขายให้ตอน 3-4 มื้อก็เลยซอยเขา1,000ซื้อเขา
เออบอกให้เขาเอามาอีกให้ซอยเอามาบอกเขาแน่เด้อ เสริมๆแต่ว่าบ่ฮู้ว่าโอชาสิให้มาบ่ได้อีก
บุญเหลือ หนูไปเล่นดินแดงตรงไหนมาเนี่ยฮะ ผิวแดงไปครับ ตัวแดง แดงหมดเลยครับ <laughs> จะมั่มดีครับบุญเหลือ มาดูสวนหญ้าครับใกล้ๆ สวนหญ้าก็จะแบ่งการปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกนะครับ อันนี้ของแม่สาวกับ บุญหลายครับนี่ครับ ล็อกนี้ แต่ล็อกนี้ก็อีกเชือกหนึ่งนะครับ ปลูกไว้ ก็จะแบ่งกันปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกครับเป็นพื้นที่ของ เจ้าของช้างครับเพราะผมก็เป็นควานครับก็เลยต้องมาปลูกหญ้าเพื่อช้างครับ นี่จะแบ่งกันปลูกเป็นล็อกเป็นล็อกครับ อันนี้เชือกหนึ่งแต่ของโมเมจะอยู่ฝั่งนู้นครับของโมเมครับ อันนี้ก็อีกเชือกหนึ่งนะครับนี่ แบ่งกันปลูกเป็นล็อกเป็นล็อก ล็อกหนึ่งก็จะกินได้ประมาณ2 อาทิตย์แล้วครับ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์ กินผสมกันกับหญ้ากับอ้อยสับปะรดนะครับหญ้า เหลือครับเหลือ ควานหนูทำไมขี้เกียจจังบุญเหลือ ไม่สนใจจะตื่นเลยควานหนูบุญเหลือ นู่นครับ <laughs> ยูน ตื่นตื่นตื่น แล้วบุญเหลือ สวัสดีครับนะครับสวัสดีครับเหลือสวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับเป็นยังไงสวัสดีครับ ไม่มีอะไรมาให้กินก็ไม่หวัดดีเลยครับ เหลือครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนครับ ครับยังไงครับ สวัสดีครับเร็วครับเร็วครับ ครับเหลือครับ เฉยเมยเลยนะครับ ไม่มีอะไรมาให้กินครับ เมจ๋า เม เมจ๋า เม รักน้องมากครับตัว เป็นช้างที่ บอกไม่ถูกครับโมเมดู ทั้งที่คนละแม่นะครับบุญเหลือครับคนละแม่แต่เป็นน้องก็เป็นทางที่รัก พี่รักน้อง รักแม่ครับเป็นช้างที่แบบอัธยาศัยดีมาก โมเมครับ นี่ขนาดปล่อยครับไม่ออกไปไหนนะครับดูรออ้อนน้องครับ รอรัก ให้มันเหลือ ดูพี่โมเมครับ ใครที่อยากชม บุญเหลือแบบเต็มๆก็มีช่องนะครับบุญเหลือ พลายบุญเหลือนะครับใครที่อยากชมคลิปน้องครับก็มีช่องนะครับบุญเหลือครับเป็นกำลังใจให้น้องครับเพิ่ง หัดถ่ายครับก็เป็นกำลังใจครับควานเขียวก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับที่ติดตามครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับบุญเหลือทำอะไรพี่อ่ะ เหลือ เหลือครับอย่ากัดหางพี่เหลือไม่ดีไม่ดีอย่ากัดอย่ากัด เล่นได้แต่อย่ากัดครับ หยอกพี่โมเมได้ครับแต่อย่าเอาจริงนะครับบุญเหลือครับ เนี่ยอยู่ที่เราสอนเขาครับช้าง ถ้าปล่อยให้เขาเล่นธรรมชาติก็ อาจจะเป็นอันตรายครับ ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับทุกๆกำลังใจที่มาเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ